ก้อง ห้วยไร่ ลั่นให้ปิดประเทศไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าชีวิตประชาชน จากสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด -19 ที่กำลังระบาดที่ผ่านมาเป็นภาวะฉุกเฉินระดับประเทศ ซึ่งหลายฝ่ายต่างมองว่ารัฐบาลควรมีมาตรการที่เข้มงวดมากกว่านี้ ต่างจากประเทศอื่นๆที่ออกมาตรการอย่างชัดเจนแล้วล่ะค่ะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาไม่ให้ประชากรในประเทศที่ติดเชื้อตามหลักการประชาชนต้องมาก่อนนั่นเองล่าสุดหนุ่มก้อง ห้วยไร่ในฐานะประชาชนคนหนึ่งได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ปิดประเทศก่อนไม่ต้องห่วงเศรษฐกิจแล้วให้ประชาชนได้ตรวจฟรีก็มันแพงอ่ะจะได้รู้และรู้จำนวนที่แท้จริงแล้วรักษานั่นเองค่ะ โดยหนุ่มก้องก็ยังพูดอีกว่ามีการรักษาให้ถูกสถานที่ให้ถูกคนไม่ต้องเดาไม่ต้องเปลืองล้างเมืองตอนนี้หยุดงานได้ปิดโรงเรียนได้ทำเถอะครับไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าชีวิตและความปลอดภัยของประชาชนหรอกไม่มีเวลาเห็นแก่ตัวแล้วครับจากประชาชนคนหนึ่งอย่างไรก็ตามหนุ่มก้องได้มาร่วมบริจาคเงินจำนวน 100,000 ให้กับเพจแหม่มโพธิ์ดำเพื่อซื้อหน้ากากอนามัยให้แพทย์และโรงพยาบาลค่ะ